ดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับผมมนตรี isuzu เมโทรโซเชียลครับ วันนี้นะ ผมพามาดูของแต่งสวยๆ พามาชมหนุ่มหล่อคันนี้กันครับ วันนี้นอกแนวหน่อย ปกติจะมาเป็น MU-X ในช่วงนี้ แต่คันนี้สวยจัดจ้านจริงๆ จัดโดยน้ากมลการยางของเรานั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้ต้องขอ บอกก่อนเลยว่าเป็นรุ่น สี่ ประตูตัวเตี้ย เกรดรุ่นก็คือ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Z นั่นเองครับ เป็นรุ่นท็อปในเกรด Z ของทรงมาตรฐานของเรา สีนี้มีในเกรด Z เท่านั้นสำหรับสีเทาคันนี้ เบื้องต้นเลยครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นครับ น้องมาเลยด้วยความหล่อ ฝากระโปรงทรง A ของแบรนด์ เค เอ็ม ครับ หรือของน้ากมลนั่นเอง สวยหล่อดุดันโฉบเฉี่ยวมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันอีกนิดนึงครับ คันนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟมาด้วย Max เอส เอส อาร์ Type C นะครับ ตัวนี้หน้า เก้าจุดห้า นะครับ ออฟหลัง สิบจุดห้า รัดยางขนาดเท่าไหร่เนาะเรามาดูกันครับสำหรับตัวนี้นะครับ รัดยางมา ที่ สองหกห้าทับสี่ศูนย์ นะครับสำหรับยางหน้าของเรา นี่ครับ เรามาดู ด้านหลังกันครับสำหรับด้านหลังเนี่ยรัดยางมาอยู่ที่ สองหกห้าทับสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด เช่นเดียวกันนะ แต่ตัวนี้เป็น ตัว สีเทากัน ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กสีเทากัน หกก้านหกรู ใส่ดุม ในตัวของมันเองนะครับ ใส่ดุมสีเงินนั่นเอง โหลด หนึ่งจุดห้า หน้านะครับ หลังสี่ ให้ทรงสวย ต้องบอกก่อนให้ทรงสวยมาก เดี๋ยวคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการถอด กันชนท้ายไว้อีก ทรงซิ่งแน่นอน สวยโฉบเฉี่ยวไปอีก สำหรับ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Z ของเรานะครับ ในรุ่นนี้ มีความพิเศษหลายอย่างครับ ที่แตกต่างจากตัวอื่นเลย อันดับแรกครับ ภายในของเขาจะเป็นเบาะหนังมาเลย เบาะหนัง สีดำเดินด้ายสีเทาครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง Multifunction Cruise Control ภายในจะตกแต่งดูหรูหรามากครับ แม้แต่คอนโซลข้างประตู ก็ เดินด้ายและหุ้มหนังมาเช่นเดียวกัน มาพร้อมฟังก์ชันหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว พร้อมกล้องมองหลังนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางคันนี้ หนุ่มหล่อคันนี้ต้องบอกว่าจัดหล่อจัดทรงได้สวยมากๆ ใครเห็นก็ต้องเหลียวมองแน่นอน ถ้าถามว่าแล้วโปรโมชั่นคันนี้เท่าไหร่ล่ะ ไม่ถึงครึ่งแสนด้วยซ้ำครับ ถ้าจะออกหนุ่มหล่อหน้าตาแบบนี้เลย บอกเลยว่าไม่ถึงครึ่งแสนครับ หลักหมื่นเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดเนี่ยบอกว่าเฮ้ยถ้าเรามีงบหนึ่งแสนแสนห้าหรืออะไรก็ตามแต่ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาถามมนตรีได้เลยครับ เดี๋ยวมนตรีจะให้ข้อมูลกลับไปสำหรับวันนี้นะครับ มนตรีขออนุญาตไปเสริมหล่อน้องต่อก่อน คันนี้ต้องบอกว่านักกมลจัดมาให้สวยงาม ไม่ผิดหวังจริงๆ วันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครั บ
Give it to me like.